สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาตกปลาสูตรคือเก่าครับ เขื่อนน้ำอุ่น เหยื่อ ซิงกิ่งงมเศร้าครับ เอาสีใสครับเมื่อนี้มองนี่โซนมาทางเก่าครับ ก็เลยใส่ตัวนี้สาย พี อี ไวเปอร์ฮีโร่ พี อี ศูนย์จุดสาม นะครับ โอ้ปลาเดี๋ยวครับปลาขึ้น ลองตีมันกัน เพื่อมันกิน บอกินครับ มากับ ขึ้นให้เห็นเลยนะครับ นี่ครับซิงกิ่งงอมเศร้าหน้าตา น้ำหนักดีตีไกลครับ ส่วนท่านใดที่ คอมเมนต์หรือทักเข้ามาถามขอพิกัดเหยื่อ จะ สั่งเหยื่อได้ที่ไหน สั่งหน้า เฟซบุ๊กนี่เลยครับ ผมแปลว่าให้ซื้อเฟซนี่ครับ ถ้าผู้ใดสนใจเรื่องเรือเรื่องหยังบ่มีบ่มีเรือลง บ่มีไตผ้าเข้าหมายกะเพิ่นก็มีนะครับ ลองทักไปเบิ่ง ไปคุยกันเบิ่งว่า จังใดเนาะครับ ไปครับ ไปหาผลงานดีกว่า ลองปล่อยจมหาเบิ่งก่อนครับอันดับแรก เพื่อเห็นหั่งนะครับ กินแบบใดเนาะมือนี้เนาะ นี่โอ้ปล่อยจมครับปล่อยจม ปล่อยจมกินเลยครับ มาแล้วมาแล้ว เนี่ยครับมันได้ค้นหา ว่าปลากินแบบใดนะครับเมื่อนี้ โอ้ใส่สวยครับนี่ ซิงกิ่งงมซาวครับ อันนี้ก็คือขึ้นดี เห็นขึ้นนะครับลองปล่อยจมเบิง เพราะว่าตอนแรก เห็นมันขึ้นหลายเทือแล้วมองนี่ อยู่ครับอยู่ แต่กัดบ่ติด นี่ติดแล้วโอ้มันอยู่หมองเก่าครับ ปลามือนี่ปล่อยจมกินครับ กินปล่อยจมฮอดพื้นดินเลยครับมือนี้ โอ้แต่ ตัวบ่ใหญ่ครับโอ้หมูนี่ นี่ครับซิงกิ่งงมซาว เบิ่งทางนี้ก่อนครับ ปล่อยจมลงไปเลยครับเพราะว่าเพิ่นกินจมนะครับมื้อนี้ โอ้กินจมอีหลีครับ ปล่อยจมแล้วกินเลย เจอสองหมู่สองหมองแล้วครับ ตีฟังนู่นแน่ฟังนี่แน่ครับ ใส่ไล่ๆกันครับป่า มือนี้ ลึงครึงลึงครึงนี่ครับ นี่โอ้ นี่ครับสิงกิ่งงมซาว เบิ่งกันครับเพื่อตัวนี้มันตัวใหญ่กว่าเพื่อมันมีตัวใหญ่นะครับ อุ้มนี่ ปล่อยเปิดหน้าลอกให้เลยครับไหลลงไปให้สุด นี่แหละบ่ โอ้ สงสัยชิ้นนี้แล้ว เดี๋ยวอย่าเมืองฟุ้งกันครับ นี่ โดนครับ อันนี้ขึ้นฝูงครับโอ้โหนี่ใส่สวย นี่ครับเสน่ห์เสน่ห์ของสายหวานครับ หลอกหลันคันงอ อืม อืม โอ้โห เนี่ยกินก็คักเลยครับนี่ เต็มคอเลย สิงกิ่งงมซาวครับ กลับมาแล้วครับ ฝูงนี่กลับมาแล้ว เกือบขั้นเบ็ดหลุดมือ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ อืม ใส่สวยครับ ตรงนี้ สิงกิ่งงมซาวครับ อืมโอ้โหแน่นๆเลยครับ ตำกันแต่ละบาท โอ้นี้เขากลับมาแล้ว โอ้โห กดครับ อืม เลยครับโอ้ย ติดมินครับนี่สิงกิ่งงมซาวครับ มินมินกระยู ปล่อยจมลงไปฮอดพื้นครับ ค่อยเคาะมา ขอมาบ่กินหยุดซะก่อนโอ้ติดบ่ติดครับ แย่งคามือเลยเมื่อกี้ กายมาจ่อย กายแล้วก็บ่นำเลยครับ คันเหยื่อเสีย action บ่โอ้ติดผักอีรวยครับ เก็บผักมาเลยป่ายังบ่ทันได้พอเท่าใดอยู่ เอาหายไปแล้ว เที่ยวมาเที่ยวไปนะครับป่า ย้ายไปย้ายมาครับ ง่ายแล้วมันอยู่แถวนี้ละ แค่มันลม ตีบ่ตรงครับสายมันโค้ง เหยื่อก็เลยลงบ่ตรงมันนะครับ โรยลงบึกๆเลยนะครับทางบติดครับ นี่ ได้ขนาด โอ้เหยื่อมันเสีย action ครับ ปลามจังบอกกิน ไหม สุดเหยียดครับ เก็บเบียร์ใบลายทาง อืม หลุดซ้ำ ว่าที่กินมันรุดง่ายๆ เย้ อืม อยู่นี้บอกโอ้มันบ่ตรงมัน บ่ตรงยักเทือนะครับ โอ้ใส่ดีครับตัวนี้ ใส่สวยใส่สวย ใส่ขึ้น นานมาแท้ โอ้โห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  จ่ายครับ สิงกิ่งงมซาวตัวใหญ่เลยตัวนี้ ยอดครับ โอ้มาแล้วครับ โอ้นึกว่ากินได้ ย่ำอยู่หลายใหม่ครับ ไปดีครับ นี่ครับ สิงกิ่งงมซาว ฟ้า นึกว่ามันเหนียครับ วัดยางแห้งวันเหนีย ในได้ปลานะครับ อืมตัวปลาใหญ่ครับ นี่ครับ สิงกิ่งงมซาว โอ้ สามเทื่อยังได้เนาะอยู่เนาะครับโอ้โห แง่งดีครับตัวนี้ ปลายัง สูบนี่นะครับ ใส่สวยครับโอ้โห เสน่ห์ของ สายหวานครับ โอ้โห ใส่สวย นี่ครับ สิงกิ่งงมซาว โอ้ยอ้วนขนาดปลาตัวนี้ สุดยอดครับ นี่ครับ ซิงกิ่งงมสาว ตอนตีบริท้ายนะครับ แน่นๆเลยครับแต่ละตัว อืม อืมอืมอืม ปัดหัวปึ๊ดจังสั้น นะครับ อึ๊บอึ๊บโอ้โห สวยๆล้วนๆเลยครับนี่ สิงกิ่งงมซาวครับ ครับ ขยับอีหลี อืม ตัว ครับ สิงกิ่งงมซาว ป่าบ่หรืออิหยัง ป่าที่บ่ ป่า นึกว่าหญ้านะครับ ต่ำบ่ดึกบ่ดักหยังเลยเว้ย โอ้โห สมพอมันจังบ่ดึกบ่ดัก มึงดู โตมันครับ <laughs> มันจังบ่ดึกบ่ดักล่ะแม่ โอ้ ปล่อยครับ อืม โอ้ตีบ่ฮอดบ่ทีแรก มาแล้วครับ พอเจอสองสามบาทตีสุดเหยียดเจอสองสามบาท ตึงแล้วเนาะครับปล่อยจมลงไปต้องปล่อยให้สุดครับ สงสัยตีบ่ฮอดเพิ่นขยับออกไปเนาะครับ นี่ครับ เปลี่ยนเป็นทองแดงนะครับ ทองขาดแดงสีแดงขาดทองครับตัวนี้ สิงกิ่งงมซาว อืม โดนเลยครับ เจอขึ้นมาสามสี่บาทนะครับ นี่ สิงกิ่งงมเศร้าครับ พอดี กินบ่กินอีกเรื่องหนึ่ง ปล่อยจมลงไปนะครับ หอดปุ๊บเจอขึ้นมาบัดนี้ โอ้หลุด ติดแล้ว อ้อ โชว์บติดบาทแรกบาทสองหลุด บาทสามจังได้นะครับ ยังอยู่ ที่ลึกแหละ แรงถึงผิวน้ำให้หยัง โตสิฟัดมึงเลย นะครับ แรงถึงผิวน้ำเลย <laughs> สิงกิ่งงมเศร้าครับ อ่อนแล้วก็เจอขึ้นมาครับ หมดระบบ ตีบ่หอดบ่ ตีบ่หอดอีหลีครับ สวย นานหอดนะครับนี่ครับ สิงกิ่งงมซาว ครับผมคำเลย มือนี้ก็ได้ หมดเวลานะครับตะเวนตกดินละคุณ ได้เดินทางกลับละสัวสีฮอดรถ สัวสีเก็บของขึ้น ก็ ผลงานมือนี้ครับ นี่ครับ ได้บ่หลายโตนะครับหางได้โตใหญ่มือนี้ ก็ถือว่าโอเคงัดมวนอยู่ครับ หลอกลันคันงอ มือนี้กินแบบ ปล่อยจมอย่างเดียวเลยครับ ไอ้ที่เห็นฝูงน่ะก็ได้บ่กี่โตแล้วครับโตสองโตนอกนั้นก็คือปล่อยจมลงไปแล้วก็เจอขึ้นมาปล่อยถึงพื้นแล้วก็เจอขึ้นมาครับมือนี้ ส่วนมากคือมือนี้กินแบบนั้น พอสองมูสามมูนี่นะครับได้โตนี้ใหญ่เลย ครับยังไงกับมือนี้ก็คงจะขออนุญาต จบคลิปไปเท่านี้นะครับเนาะ มือหน้ายังว่ากันไหมเดี๋ยวมันจะคำเก็บของขึ้นรถผู้เดียว สำหรับมือนี้ก็คงจะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ